บ้านน้องเฟดก็มีงานโต้เลยนะทุกคนงานไม่ใช่งานแต่งเลยทุกคนเป็นงานมัดเขนเนาะเม่ฮันซิมัดเขนให้หลาดเนาะทุกคนเพราะว่า,ลาหลาดฮันสิกกับไปยู่เวียงนําน้องเฟเนาะมือน,นี้เนาะนสิกับพร้อมกับน้องเฟดเลยทุกคนเดินทางนะเมเดินทางกับเวียงพร้อมกับน้องเฟดซึ่งพกขี่กับเม่อำ่ำบบดนี้ก็ิีด้เงาเล้วอยู่สองเท้านะทุกคนพ่อเละเงาทั้งกายเงาทั้งใจเอา้า ใจก็มีอีพ่อจะย่างสิงเงานะทุกที่อีพ่อเครียดก็อย่างน้อยบนห้อเออเครียดสะพอเลยเ่้ยเพื่อเกล้านี่จะเปิดดูบ้านหรือเปเจี่อเ้านไปดมกไหมบุไดเด้อก็ไปเกล้านไปให้บุได้เด้อตอนนี้เฮากระชีพากันเฮ็ดกลิ่นนะทุกคนอันนี้กระชีเป็นกรัวเป็ดเนาะเฮาสิเอ็ดอันเด็กกินได้ก็แม่เป็ลาบเป็ดกะเจี๊ยนดึงงานมาเขียนน้อยเนาะ เก่งน้อยนี่เแซ่บทุกคนปาอู้ทองหองเลยแม่เอาเอินเต้โนยเดี่ยวเรามามัดเขนเอาไปเอ็ดมัดเขนใหญ่เนาะทุกคนคืออันแม่อันเฮ็ดมัดเขนน้อยมัดเขนเอาหลานซื่อเนาะเอาเอินเต้สามเท้าสี่ก่แล้วก็เอินคนอ้อมข้างอ้อมแอวห่อนี่แถวนี้เลยน้ำเนาะมาหุ้มมาซุมกินข้าวหุวมกันเนาะทุกคนแล้วก็บอกว่าน้องแฟียสิกับจักหมูเนาะ แม่ว <t od em |ms|> ่าบ่เฮยกับคำบึ้งว่าเอาซิเล้วมัดขวนเออมัดเขนจักมงเนาะเดี๋ยวหอยกระสิเร่มทำอ่าททำกินกันเลยทุกคนทุกคนเป็ดอยู่ลรงสาตัวนี้นะแพงแพงเลยบ่สบ่คือสมัยเขาสมัยเขาขายไว้โลซาวห้าสามสิบสามสิบห้าแพงเพ่แพงว่าได้เนาะอันนเล็ดขาวคือลูปราบานโลโลกูเก้าสิบขัน เห็ดขาวเห็ดเห็ดเขาเห็ดปูกอยู่ลองสร้างโลดหนึ่งเก้าสิบแต่อันนี้น้องแป๊ซื้อมาให้แม่กินซื้อมาเปลี่ยนจันมาโลดห้าสิบอยู่เบียงจันเด้อทุกคนอยู่เวียงจันทนะถ้าว่าโมมีเงินอยู่บ่ได้แต่ว่าของจะทึกยู่หน่อยไหมเนาะแต่ว่าอยู่บ้านนอกอย่างนี้นะเพราะว่าของนะเพราะว่าเป็นหอกเป็นเห็ดปลูกอย่างนี้นะเพราะว่าส่วนใหญ่น่ะเพื่อเอามาจะนําเข้ามาเวียง แล้วมันจะแพงทุกคนถ้าอาย่แบบวิวบ้านนอกน่ะมันเครื่องแพงแต่ว่าบ่มีเงินเต่ก็สามารถอยู่ได้เนาะไหมเนาะเซะหากินตามธรรมศาสตรเก็บผักเก็บมีเละได้ได้อาสิบเซนส0เซนกระอิมแล้วสงเท้าเนาะสิบเซนส0เซนแล้วแม่งเซนตกูดงองกันน้อยๆจ้ะกินได้แค่คำเดียวทุกคนหลังจากขี่เห่าคัว อตุปเปณเนาะอ้คัวตุป็สิเอ็ดแกงเนาะทุกคนนี่เอากอาไปคัวไอ้ตัวนี้เฮาก็เอามาซื็อต้มแบบนี้ทานทุกคนละแม่ฮดสิเอ็ดแกงนอะนาเนาะนอหนอดีกว่แม่นอหวานเนาะนอขมนมันนสั้นๆเลยมันอ้าวไม่มีซ่องอ่านวะนอนี้มีตัวนึ่งนอนอออกข้นฮะแล้วตัวนึ่งฮะนอบอข้นฮะฮาวะฮาว่าตัวนี้นอหวาน มันเ่นแล้วมันขมแต่าที่มันพ่อแต่แม่ดินโอโหโอ้โหโอ้โมาเขากัเข้าทุกคนตอนนี้น้าสาวแล้วกะเพิ่นกับกัก้วยเวียกเนาะนี่หางเมครัวหางนีฆกะ้วเยี่ลืมพักกำลังซ้อมพักเนาะส่วนองค์บ่ของเหาพุน่นโอ้ยล้างถ้วยอยู่คุณทุกคนตอนนี้ของกินเหากระสุกไปที่เหยียบห้อยแล้วเนาะทุกคนนี่

บ่ได้ได้น้ําม้วยเนาะมาแบ่งคือดเด้อเอาบะแบกก็อยู่ดิเด้อจ้าเฮาก็ไปเด้อไปหาตาอยู่แล้วบ่ฮู้เด้บ่ฮ้องเนาะน้องเอามวยได้เงินเสิร์ฟน้ํากอนมาซันมื้อซักเว็ดมูกเนาะเนมเมื่อวานนี้เออม่เพิ่นเอาเพิ่นกเพิ่นดีใจว่าซทไม เออพิงเออพิงเออพิงเอาให้นะทุคนเอาให้เขาแดกก็ะแล้วเพิ่กันเลมาโซอาจายเได้เงินได้เงินมาสั่นพูพิงก่อนว่าผ่านเห็นเห็นอาหวยกันจี้ไปหางเดอพิงเนาะปุณน่เพ่งเสริฟน้ำกนเดบุบวานีพูดเพื่อเอาเต็มที่ได้งานวานีก็ไดั ตอนนี้เพิ่น์นกะเริ่มเข้ามาขวั่นตูมแข็นให้หลานน้อยเนาะทุกคนนี่อาชิมามาแข็นให้หลานน้อยเนาะเฮากบ่ได้งานใหญ่เนาะถามแซมเท้าชีแก่เดี๋ยวนอนอ้อมข้างอ้อมเหา,าะทุกคนแล้วก็กินข้าวม่วงสามัคคีดนำกันเนาะโอ้แสนพันพูน่ะ อกมองเงเาน้ำพานแมาหอนไเจ้ไอาวไอ้ขเออคันปื้อ้าบนาปาดูวาที่มอใกลกินในเมือนานเออเคันไปก็ไปไปนั่งไปตามาเงือนไปไสวนมาบ้านไปน้ำพ่อ้ยบุได้ม้าวม่อนเนาะน่ไม่จึงจึงบุได้ละวาลายตี Ừ, <laughs> เขาไปยก พาเข้ามัดแขนกันสิประมาณนี่้ยแบบนี้เนาะทุกคนบริเฮ็ดใหญ่เนาะเท่ากับคนอื่นมืดเท่ากับต้องมีข้าวสารเนาะทุกคนแล้วก็มีต้มไก่เนาะคาดบรได้ทที่มัดแขนเลยทุกคนต้มไก่เลยนาะทุกคนถ้าบุมีต้มไก่ก็คือมัดแขนบรได้เนาะต้มไก่ต้มหมูคันมีหมูนะอันนี้หมูอีกอื้อเป็นวะบุมีหมูดอกมีแต่ต้มไก่น้อยแล้วก็ขนมเนาะทุกคนแล้วก็เนินหัวมัดแขนให้ เออมาจะไมีใจเออเงาเอาเข็มเกาเาเออใครเปุงลูกพงลานได้สาวก็ได้แล้เอาไปเอาสมภัสสาวเอาสาวอะบอาต้ไอกลิานไม่ได้ลกานสาวไปวัดปักไฟแช่ถูกอาอ

ยุกข ah, yeah. yeah, yeah. mm ึ้นมาจมจมออมอหมอกควันลูกูหลานยเนอะจับจับเอะอย่าผูู้ินไหเอมลเขาเอาวันอลูกอหลานเอดิาเอาดิวนี้ดิวนี้เออเป็นเจ้านายเป็นหนายนาคารนี่นี่เขาตีกันหรอ

หลังจากที่เขามาเทียนแล้วเขาก็มากินข้าวมสามัคคีนํากันเนาะแต่ว่าน้าสาวเพื่นเมื่ออนเราทุกคนเพราะนะบ่มีอ่าบ่มีไผ่ยู่บึ้งเนาะบ่มีไผ่บึ้งแล้วเพือนชเมือไปกินข้าวนำปัวเนาะเพาะหน้าบพสบายด้แล้วไปกินข้าวอยู่อ่ะเหงาคนอนาทุกคนเขาก็เอาของกินเหาะไปเพื่อกินนำพราะหน้ายุ่นเลยเนาะนี่วันนี้กัจจิมารีวิวอาหารเนาทุกคนอาหารของเขากระจิมีลา กบเนาะแล้วก <Cornell. S 2> ็แกงโนอตขมแล้วก็แกงผักตีหมีใส่กับอ่าเป็ดเนาะตอนเป็ดแล้วก็อันกับไปชิมีมักเตงประมาณนี้เนาะทุกคนนี่มักเตงมะเขือบรรยากาศนี่กะในตอนนี้เนาะแต่ละคนก็ยังสีวุ่นวุ่นอยู่ในนึงทุกคนสีวุ่นวุ่นเดไปปะอัน กินข้าวหน้าตากเร้ากีกินข้าวก็รีกิน้มน้องซึให้กินเขื้อเยน้มาแ้วมาด้อพี้องมากินข้าวามามี้นำกันเน้อก่อนที่น้องเฟตก็จะกลับเปียเน้อทุกคนตอนนี้เนาะทุกคนตอนนี้ก็เกิดเรื่องขึ้นแล้วเนาะคือซึ่จะพากัน่งว้าจะน้อยล้านก็มา เรอทสามแยกันมากเลยคือเอไลกับแม่หากันให้เนาะทุกคนคือแม่อันคิดฮอดหลานเอื้อยกับบุญยากเอื้อยกับให้นำตามเนาะทุกคนเอ้ยจังน้อยเฮิ่งพอกิพอบว่าให้เด้อจังน้อยล้านก็มาเน่ล้านให้นำเดยหันอยู่ใกล้ๆนี่ขี่รถมาเออมันยับไปห้าล้านมันเศร้าวันทิ่ก็ไปนี่ อันนี้แม่ก็จะเ็ดให้หลานเนาะประมาณนี้เนะทุกคนนี่หลานให้นำมาดีฮันเม็ดแทงแทงแพงแทงมิดบาให้บาให้มันเศร้าันที่จะพยายามล่านกันไปเปอร์ซีวาอันดึนดเดือนปลายนึงก <c oughs> ็มาไปส่งล่านไปพุ่น อย่าให้อย่าให้ให้เอ็ดเดอรไปยาม้านเอานี่โอ้ยมึงเพิ่นกระแพงดิคิดทอดกับไปยามแทุกคนเนาะบันทึกไผ่กบะพู่เลยเนาะมีลานคนแรกนี่นะโอ้ยเนาะลานคนแรกก็ต้องทำใจเนาะทุกคนตอนนี้ก็สิเกยมตัวมือหนาแล้วเนาะเาจุ๊บๆแด่คนมานาะเ้างกระิพากันเกยมตัวมือหนาแล้วเนาะ

bà ăn đây bà đây bà đây mất lắm tai đôi bà đây bà ăn bà đây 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 bà bà đây bà đây đây bà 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 đi hai, đây ก็ไปยามด้านเด้ออาิตยน้าก็ไปยามไปยามด้านเนาะอาทิตย์หน้าไ่ตูยังไปยามยาไม่ตูก็ไปแบบนี้ไอ้นี่ไงประตูประตูห้องคุณน่ะไไไใาาชิม่แล้วตูตูห้องมึงแม่มึงตูไม่ลูไปเด้อเออแป๊บเยวกงกบม้าทุกคนไป

ให้อีก่อนีีน้องว่าจะปินแบกล่างให้ละไห้กเก่าอีเด้อนะาดีแล้วพ่อครับพ่อพ่อพึ่นพีแม่นี่ยจริงนะพึ่งูมาบึ่ไปแล้วพึ่งอีแม่จะเด้อเราไปให้เนี่ยนะพึ่งเราเด้เราคิดฮอดลาหรือให้ละนะอตัวคิดฮอดที่เองเนี่มานะ เออเป็ที่ให้นะเาูทเย็บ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 ยบเย็บย็บเยบเย็บเย็บเยบเย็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 บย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  อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนะทุกคนที่ลาศิลาศลาน้องเฟสในรอบที่เกิดก่อน

ก๊องยังอยู่กับลืมกระติกน้ำเพา่อทำพี่แตนะ่ทุกคนออกมาฮอดสอวนอยางกาแฟนะนะลืมลืมนมนมฟุ้นใบอั้นเนะ <c oughs> าะใบเตัวอัำเนี่ยจอดบิรนอย่านั้นนะให้เบิงเรงนพมยังจะให้เพื่อที่หนึ่งท่นออกมาแล้วลืมมันลืมเครื่องอยู่ตอนน้านส่วนยางท่นแล้วกบคืนไปอีกกลับคืนไปเอาเพื่อที่สองมาลืมอีกมาเอามาจอดท้าอยู่เหงอนะสาวเนาะ <c oughs> ตัวอ่านเพิ่นจนเครียดไซนเนาะทุกคนสิไปกบบระบ่ไปเฮ็ดลีลาอยู่่นว,ว,วนา่าการเดินทางครั้งนี้จะแสนไกล6โม,มงเต็มเต็มทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา1โมงเนาะซึ่งเราจะเดินทางไปแต่นี้เขาค่อยไปเนาะเพราะว่ามีลานน้อยไปนําการเดินทางครั้งนี้กาน,น่าจะแม่นเป็น6โมงแรงหรือ7โมงคนเลยเนาะทุกคนก็ยังคาดคะเนนไม่ได้เนาะว่าทีม Hot จะโงวงแท้ รดเที่ยวเป็ดโลงไหดิรถเที่ยวเป็ดโล่กินงไปกนมาบ้ารถเที่ยวเป็ดลงค่ะบางคนดิค่ะบางคนแถว่าบุริทรุรีรัมย์บุรีรัมย์นน้องลองสั่งรมอเตอร์มั้เอ๋ไม่บอกเอ๋เขี่ยวโเขี่ยวโถงสุขภาพตัวเรี่ของเป็แลวคน เาปลงทางเนาะเพราะว่าเขามาสุดแล้วเนี่ย,ย,ยมาสุดแล้วนี่ตามที่ทุกคนได้เห็นเลยเป็นขุมเป็นหลุมยุสรพัดมาจาตับคนจ<า>น่นว่าชุดนี้ท่านเพิ่นว่าแปลงใ่แล้วนี่นะบึดเดี่ยวนึงมหอดพีแล้วเนาะทุกคน,ต,นตอนนี้รถกระติดอยู่นี่นั่งผิดเบืองนึ่ง เป็นอย่างนี้กะข้างอๆก็จะกินอยะข้างก็จะหางดีๆก็ยกมาเนาะนั่งที่จึงคือนี่มาส่วนล้นี่มาป๊านี่พอนั่งไี่พอนั่งไปบอกแลวเบื้งเส้นทางค่ะ โอจนยาวเยียดไปฮอดทุนทุกคนจนไปฮอดเบี่ยงกคนแล้วอู้ไก่เตอร์ฮอดลัก พี่บัวทิ่ตอนแรกก็พากันกลับมาทํางานปกติรถก็เลยติดเลยค <c oughs> ือเฮานี่เลยเนาะค่วะว่าคือเฮานี่อีกโอ้มาตอนนั้น,นทาา่านมาตอนนั้นท่ก็เป็นอย่างที่เละมาตอนานี้ต,นตนนนอน <c oughs> นี้เพิ่นกำลังเอาดินมาใส่เนาะทุกคน ปมาอาทิตย์หน้านี่แม่นี่ไหวสุดเลยแหละนี่อาทิตย์หน้านี่แล้วนอาทิตย์หน้านี่แล้วแล้วนี่ไหวขนาดยังไหวกว่าออไอ้นี่เพิ่งมาเพิ่อนจีกคือหน้าอยู่อาทิตย์หน้ามาบอเอาอันนั้นไหมอันนั่งหัวทางหน้ามันเป็นซาบเงี้ยงทางนั้นก็มาทางนี้ก็ไปทางพุ่นก็มาหายเขาป่วยทางเขาอนี้เ็นอะทางเขาอันนี้เขาป่อยให้ไปทางเขาไปหลายคนเข้าเพียงหลาย บอมบดูบอมบ์ไงวันนี้เป็นคันงโตนาันั้นนั่นนั่นไปคุ้มมันเพราะว่านั้นยังสี่เขายังสี่เขายงส่คันแล้วเขาคุ้มพังน้าเอาดีโต้คุ้มบากเลยแล้เป็นรถเก่งคันขาดแล้วบางทีรถเก่งล้ตาบางีอะไรเงี้ยรอมาแก้รอประเด็นนแล้วไเยี่ยมกินแล้วแสงสองแสงแล้นั่นแสงสแสงเ้าิมา น้องในที่สุดก็มาฮอดเวียงจันเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงเนาะทุกคนซึ่งเราเดินทางมาตั้งแต่ตอนหนึ่งตอนหนึ่งโมงเนาะที่จริงก็มาตั้งแต่ตอน12โมงเลยแต่ว่าลืมเครื่องเนาะกันยังไปทันออกมาอาจากกันาบานแทนเนาะทุกคนก็เลยเป็นไล่เป็นหนึ่งโมงเลยเนาะออกมาจากบานเนาะคอยขี่ไม่ทุกคนทางยากแทยก้ทายากว่านเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงคือว่าเดินทางมากะหกโมงกก็คือว่าเดินทางมาห้าชั่วโมงไปเนะาะง่นเมื่อกี้นีฮอดแล้วโทรไปหาแม่อ่เนาะทุกคนแม่อก่กะลองไห้หนักมากแม่อ่บอกว่าอยู่บดทยเนาะแบบรู้สึกว่าไปสิเดียก็มีหลานอยู่นํำอยู่ข้างๆเนาะแต่ว่าพอว่าัวหลานบ่อยู่น้ำกะให้เนาะทุกคน ตอนนี้เฮาก็เสเอาเครื่องลุงเนะาะเ่เเเอนแม่อาเป็นคนที่แบบบึงหลานเนะาะอ้าเป็นคนอาบนาให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้หลานเนะาะเจ้าก็คิดฮอดเลยไม่คิดอย่างเดียวย <c oughs> ทั้งเจ้ทั้งอูแม่อ่ไม่เอาเมืเอ่อม่อาอัดนมคิอย่างเดียวคิดฮอดเลยทั้งไปทุกคนเดี๋ยวน้องบอมสีเอาเครื่องลงสวยเพิ่นกอน,นอนแล้วกะสีไปแตงยู่แต่งกินเนาะเพราะว่าเฮาจะกินจะข้าวเร้าแล้วข้าวสวยอย,อยังไม่ได้กิน <c oughs> ว้าวพี่น้องสาวจะโจยแบบนี้แข่งเด้อตอนนี้น้องอยู่กะได้เอาฟืนลงเนาะทุกคนมาเวียงครั้งนี้เหรก็ได้เอาฟืนมานำเนาะเพราะว่าเพื่อจะประหยัดค่าใช้จ่ายลดพอนกัรลดพอนค่าใช้จ่ายลงเนาะทุกคนฟืนนี่ก็เอามาดังอยู่ที่ห้องนี่เลยเนาะทุกคนปกติเราจะซื้อถ่านเนาะถ่านตอนนี้ก็แพงแพงเอาห้าเศษถ่านนะเอาไป ปกติเอาซื้อห้านถุงหนึ่งสิบพันเนาะตอนนี้ปริมาณท่าเก้าแต่ว่า,าราคาขึ้นเนาะเป็นถุงหนึ่งสาวพันเนาะทุกคนก็เลยว่าจะกลับปานครั้งนี้ก็เลยเอาฟืนมาฟอมเนาะนี่นนนโอ้คอยๆเจ้านางน้ำมา